สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้ชัยนำเสนอแนวทางเซียนพันธุ์แท้ฉบับพิเศษงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกนะครับเป็นมังกรทะยานฟ้านะครับ ใบนี้ให้มังกรทะยานเมฆนะครับ ให้เลขสวยมา 2 5 และ 8 ครับ เป็นชุดเลขเด่นเลขสวยนะครับ ใบต่อไปนะครับเป็นเพชรบางกรวยครับ ใบนี้ให้เด่น 8 มา ชุด 2 ตัวจะเป็น 38 และ 78 นะครับ ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นของกุมารทองนะครับ ใบนี้บนเด่น 7 7 4 7 8 7 9 ส่วนล่างเด่น 6 นะครับ 60 65 67 ใบต่อไปเป็นย่าโมนะครับ ใบนี้ให้เด่นบน 0 รอง 4 มานะครับ แล้วก็ส่วนล่างเด่น 2 รอง 9 มาครับ ใบต่อไปครับ ใบนี้เป็นคัมภีร์สร้างบุญนะครับ ไม่มาหลัก 10 ให้ 0 กับ 2 ส่วนไม่มาหลักหน่วยก็จะเป็น 5 กับ 7 นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ใบนี้จะเป็นทิศทางเลข 9 ชุดนะครับ ให้ชุด 2 ตัวมาจะเป็น 1 4 1 7 1 9 5 4 5 7 5 9 8 4 8 7 8 9 ครับ ใบต่อไปนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเลขสวย 3 5 7 9 แล้วก็ชุด 2 ตัวล่างก็จะเป็น 0 2 6 8 ชุดเลขสวยนะครับ ต่อไปครับเป็นมังกรทะยานเมฆนะครับเลขสวยมา 258 นะครับ ส่วนชุด 2 ตัวนะครับจะเป็น 21 23 26 27 51 54 5 53 56 57 81 83 86 และ 87 นะครับ ใบต่อไปเป็นชุดเด่นเลขสวยนะครับ 27 57 และก็ 87 ครับ ส่วนใบต่อไปเป็นบ๊วยบางกรวยนะครับ บางบอนครับ ใบนี้ให้เด่น 7 มาชุด 2 ตัวจะเป็น 87 นะครับ ต่อไปเป็นชูชกครับ ชูชกให้เด่นบนมา 3 รอง 6 ส่วนชุดเด่นล่างก็เด่น 0 รอง 5 ครับ ป้ายทองนะครับ ใบนี้เด่นบน 1 รอง 8 10 14 17 80 84 87 ชุด2ตัวล่างเด่น4รอง9นะครับก็จะเป็น5 95 96 93 43 45 46ตรงประเด็นครับใบนี้ชุดเด่นบน2นะครับให้24และก็29ส่วน เด่นล่างให้70และก็75มาครับ ใบต่อไปนะครับเป็นของส่องโชคนะครับส่องโชคก็จะให้เลขเด็ดมาเป็น62นะครับชุดเลขเด็ดเลขสวยมาครับ ใบต่อไปนะครับใบนี้จะเป็น ตัวช่วยนะครับ ไม่มา10นะครับก็คือ1กับ8ส่วนไม่มาหน่วยก็ ไม่มาหน่วยก็คือไม่มาหลักหน่วยนะครับ6กับ7นั่นเองนะครับ ไปต่อไปนะครับเป็น สรุปกำลังเลขเด่นบนนะครับให้เด่น6มา61 63 65และ67ครับ ส่วนใบต่อไปนะครับจะเป็นสรุปกำลังเลขเด่นล่างนะครับ ก็ตัวเดียวเด่น5นะครับ ชุด2ตัวจะเป็น52 53 54และ58ครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ